มาบอกนะคะว่า X นะคะใช้ตัวโลชั่นอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ทุกคนค่ะคือเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดู step นะคะ ทุกคนค่ะตอนแรกนะคะ ก็สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะคะ ในวงการโลชั่นที่เอกใช้นะคะ ก็คือจะเป็นน้องตัว <laughs> เลล่าไวตัวนี้นะคะ เห็นว่าตัดขวดไปแล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็คือจะเน้นทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวนะคะ ทุกคนใช้ดีมากๆนะคะ และเอกใช้ติดต่อกันมาแบบนานมากๆแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็คือ the best เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องซื้อซ้ำนะคะตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวกันแดดนะคะนี่ทุกคน Biore ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูขาวขึ้นนะคะ คือแบบมันปรับทำให้สีผิวของเราค่ะ ดูขาวขึ้นแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะคะ แล้วก็ผิวของเราดูแบบขาวเนียนๆดูขาวสะท้อนแสงนะคะ ทุกคนนี่ไปหาซื้อกันได้นะคะ เอ็กก็จะใช้ตัวนี้คู่กับตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะ อ่ะต่อไปทุกคนกันแดดตัวนี้เนี่ยมันเป็นกันแดดที่ปรับสูตรมาใหม่นะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งอันก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูรูปแล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะดีกับคนอื่นแต่ว่าสำหรับเอกเนี่ยไม่ชอบนะคะทุกคนเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคืออะไร <laughs> ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะวัสลีนตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ ดูมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ผิวที่แบบว่าแห้งเสียนะคะ ผิวโทรมผิวขาดน้ำนะคะ เอกก็จะเติมตัวนี้ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนค่ะก็จะแบบวนๆกันไปนะคะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นน้องตัวเลล่าไว้ตัวนี้มากกว่านะคะ ทุกคนตัวนี้ก็หาใช้ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าฟื้นฟูผิวแบบผิวดูไม่เรียบเนียน ผิวดูแบบว่าขาดความชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนเนาะอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะวัสลีนตัวนี้นะคะ ก็จะเน้นสำหรับผิวที่ดูหยาบกร้านแล้วก็ไม่เรียบเนียนนะคะ ทุกคนค่ะเนาะมี AHA นะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนแล้วก็ผิวของเรานะคะ ดูแบบว่าเนี่ยผิวของเรามันดูเนียนขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะใครที่แบบผิวหยาบกร้านนะแนะนำเลยค่ะว่าใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ฟื้นฟูเป็นตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้ตัวเลล่าไว้ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เอ็กมีความรู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะผิวขาวขึ้นทันทีเลยก็คือจะเป็นตัวโลชั่นตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะ Garnier Body นะคะ ทุกคนเนี่ย ใช้แล้วอ่ะผิวขาวขึ้นจริงๆ จะท้ายดูนะนี่แล้วเนื้อของน้องเขาค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทาลงไป มันก็จะเคลือบทำให้ผิวของเรานะคะ ดูขาวขึ้นแต่ว่าถ้าโดนน้ำแล้วนะคะ ก็จะแบบมีความแบบเมือกๆนะคะ ดูมีความเป็นคราบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามอย่าให้โดนน้ำนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันจะเมือกแล้วมันก็จะเป็นคราบนะคะแต่ว่าลูกรักของเอ็กเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวเลล่าไว้ตัวนี้ค่ะทุกคนใช้ดีมากจริงๆนะคะ ใครนะคะ อยากจะตำตัวไหนเนี่ยก็ตำได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อสินค้าตัวนี้นะคะ สอบถามเอ็กได้เลยนะคะ ทุกคนใช้ดีมากจะเน้นทำให้ผิวของเรานะคะ ดูขาวขึ้นนะคะ เร็วที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ